พบกับ Jordan Statement Swingman Jersey ทั้งเบอร์ 6 ของเลบรอนเจมส์ค่ะ และก็เบอร์ 30 ของ Stephen Curry มาเป็นเซตทั้งเสื้อเจอร์ซี่แล้วก็หมวกสำหรับแฟนๆ 23 Mania รับส่วนลดพิเศษอีก 10%
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมิตูกับมินเอก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามชมข่าวข่าวรอบลีกนะคะ รวมไปถึงประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวาน ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะทุกคนขอกำลังใจด้วยค่ะ ขอไลค์ด้วยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด subscribe นะคะ
เรามาเริ่มที่ข่าวล่าสุดของทาง NBA ก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยนักกีฬาหลายต่อหลายคนครับมีผลตรวจไวรัสโควิด -19 เป็นบวกเยอะมากๆ เริ่มจากชิคาโกบูลส์ครับค่อนทีมเลย และล่าสุดก็มีอย่างยานิส อันเตโตคุมโปนะครับกับเวสลีย์แมทธิวของมิลวอกกี้บัคส์
ค่ะ
หันไปดูทางบรุกลินเนสนี่ก็กังวลเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจมส์ฮาร์เดนนะครับบรูซบราวน์ลามาคัสออริชพอลมิลแซปเจมส์จอห์นสันรวมไปถึงเดียงเดรเมมบรีด้วยนะครับเรียกว่าเยอะมากๆครับตอนนี้เนี่ยค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆทางลีกเนี่ยเขาก็ทราบดีนะครับและเขาก็เฝ้าระวังมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันอย่างที่บอกว่าตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคมนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ฉีดเข็ม3เนี่ยเขาจะเริ่มทำการตรวจอย่างเข้มข้นนะครับก่อนทำการแข่งขันทุกเกมตามข่าวนี้คือดีหน่อยนะครับคือนักกีฬาส่วนมากแล้วเนี่ยไม่มีอาการใดๆเลยครับก็รอให้ผลตรวจเนี่ยนะครับเป็นลบ2ครั้งภายใน 24 ชั่วโมงช่วง 7-10 วันเนี่ยแล้วก็พร้อมกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้แต่แม้ว่าสถานการณ์เนี่ยครับยังไม่รุนแรงเหมือนก่อนหน้านี้ที่พวกเราเคยเจอในฤดูกาลที่ผ่านมาที่มีการเลื่อนการแข่งขันเพียบเลยเนี่ยนะครับแต่ก็เริ่มมีการพูดคุยนะครับว่าอยากจะให้ทางลีกเนี่ยกลับไปใช้กฎการตรวจที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับการประพฤติปฏิบัติตัวที่เข้มงวดมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเข้าสังคมต่างๆนะครับในฐานะทีมเยือนหรือจะเป็นทีมเหย้าก็ตามเริ่มมีการพูดคุยกันมากขึ้นเรื่อยๆสาเหตุหลักๆนะครับที่ในช่วงต้นฤดูกาลนี้เนี่ยทาง
ค่ะ
NBA เขาลดความเข้มงวดในการตรวจหาไวรัสโควิด -19 นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยอยากจะกระตุ้นให้นักกีฬาเนี่ยมีการฉีดวัคซีนครับแต่ณเวลานี้เนี่ยเป็นการกระตุ้นให้ฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 แล้วนะครับดังนั้นครับเราต้องมาติดตามชมกันต่อแต่เชื่อว่าทางลีกเนี่ยเขายังคุมสถานการณ์อยู่นะครับพวกเราแฟนบาสเนี่ยมี NBA ได้ดูทุกวันแน่นอนครับ
พอพูดถึงเรื่องนี้ค่ะล่าสุดเนี่ยทาง LA Lakers ก็ได้ยกเลิกการซ้อมนะคะเนื่องจาก Talen Horton Tucker เนี่ยมีผลตรวจเป็นบวกหลังจากนั้นค่ะทางทีมเนี่ยก็ได้ให้ทุกคนผู้เกี่ยวข้องทุกคนเลยนะคะเข้ารับการตรวจก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันที่ Dallas Mavericks ในส่วนของ Dallas Mavericks พวกเขาขึ้นรายชื่อลูก้านะคะเป็นผู้เล่นบาดเจ็บไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้กับ LA Lakers ตอนนี้ค่ะ Dallas Mavericks เนี่ยขาดลูก้า3เกมติดแล้วนะคะ
เรามาเข้าสู่ประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวานนะครับขอเริ่มกันที่ Milwaukee Bucks เดินทางไปเยือน Boston Celtics หลังจากที่ในเกมก่อนหน้านี้นะครับยานิส อันเตโตคุมโปสามารถทำ Triple Double ได้ครั้งที่ 26 ในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองในเกมที่เจอกับ Celtics เมื่อวานเนี่ยดูแผ่วไปหน่อยครับทาง Celtics เองเนี่ยถือว่าข่าวดีนะครับพวกเขาได้เจเรนบราวน์กลับมาลงสนามทำการแข่งขันหลังจากที่หายจากการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังขวานะครับและนอกจากจะได้เจเรนบราวน์เนี่ยกลับมาลงสนามทำการแข่งขันพวกเขายังได้ฟอร์มอันร้อนแรงเหลือเกินนะครับของเจสันเททัมเมื่อวานเนี่ยกดไปถึง 42 แต้ม เฉพาะ quarter ที่4นะครับกดไปถึง 16 แต้มจาก 42 แต้มที่ตัวเองทำได้ ก็เลยทำให้เซลติกส์เนี่ยคว้าชัยชนะไปได้หยุดการพ่ายแพ้ 3 เกมติดเรียบร้อยครับสำหรับผลงานอันยอดเยี่ยมนะครับของเจสันเททัมเมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ 8 นะครับในชีวิตการเล่น NBA ของเขาที่สามารถทำแตะระดับอย่างน้อยนะครับ 40 แต้มได้ เทียบเท่ากับพอลเพียสนะครับตำนานของเซลติกส์สำหรับผู้เล่นที่ยังอายุไม่ถึง 24 ปีและสามารถทำได้ครับนี่คือมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมแล้ว
อือฮึ
และเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับทางเจสันเททัมเนี่ยเขายังมีเวลาอีกมากมายเลยครับจนกว่าจะถึงมีนาคมปีหน้ากว่าที่อายุ 24 ปีเต็ม ดังนั้นมีโอกาสครับที่เขาจะสามารถทำลายสถิติของพอลเพียสได้
อือฮึ
อยู่ที่ว่าจะสามารถทำระดับอย่างน้อย 40 แต้มได้อีกเมื่อไหร่หันไปดูในส่วนของ Milwaukee Bucks ครับในเกมเมื่อวานที่พ่ายแพ้เนี่ยยังไม่ปวดใจเท่ากับการบาดเจ็บของคริสมิดเดิลตันนะครับจังหวะในช่วง quarter ที่
อือ
3 ครับเขามีการขึ้นไป rebound แล้วก็มีการกระแทกกับเพื่อน ลงมาเสียหลักครับเข่าซ้ายเนี่ยโก่งงอนิดนึงครับเป็น Hyper Extended Left Knee ครับต้องออกจากเกมการแข่งขันไม่สามารถกลับมาทำการแข่งขันต่อได้ อาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยยังถือว่าโชคดีนะครับไม่ได้รุนแรงอะไรมากมาย อาจจะต้องพักอย่างน้อย 1-2 สัปดาห์เดี๋ยวเรามาติดตามชมข่าวกันต่อนะครับว่าตัวของคริสมิดเดิลตันเนี่ยเขาต้องพักฟื้นจากการบาดเจ็บครั้งนี้เนี่ยนานแค่ไหนครับ
อือฮึ เราไปต่อที่ Cleveland Cavaliers รับการมาเยือนของ Miami Heat Heat จึงคงไม่มีจิมมี่บัตเลอร์แล้วก็บาร์มาเดบโยนะคะ แต่พวกเขาเนี่ยก็พยายามสู้อย่างเต็มที่ Cleveland Cavaliers ได้ความร้อนแรงของ Kevin Love กด3คะแนนลงไปถึง 5 ลูกกดแต้มไปอีก 23 แต้มทำให้พวกเขาเนี่ยคว้าชัยชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยม และก็เป็นเกมที่ 4 ติดต่อกันด้วยค่ะ ตั้งแต่เข้าเดือนธันวาคมมานี้นะคะ Kevin Love เนี่ยมีผลงานค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 15 แต้มกับอีก 7 rebound การยิง 3 คะแนนอยู่ที่ 51%เลยนะคะ ในฤดูกาลนี้นี่มีความสุขมากๆ เล่นไปยิ้มไปตลอดและตอนนี้ค่ะ Cleveland Cavaliers ขึ้นมาเป็นอันดับ 4 ของฝั่งตะวันออกเป็นที่เรียบร้อยไม่น่าเชื่อจริงๆอ่ะ
พอพูดถึงทีมที่ประทับใจนะครับยังคงมีอีกหนึ่งทีมครับในขณะนี้นั่นคือ Houston Rockets ครับเมื่อวานนี้พวกเขาเดินทางไปเยือน Atlanta Hawks นะครับแล้วก็เป็น Atlanta Hawks ที่ได้เทรยังนะครับกดระดับ 41 แต้ม บางช่วงในนำห่างถึง
อือฮึ
19 แต้ม เปิด quarter ที่ 4 มาเนี่ยยังนำอยู่ 13 แต้มนะครับแล้วหายนะก็มาเยือนครับในช่วง quarter ที่ 4 นี้เอง Houston Rockets ได้ความร้อนแรงครับของเอริกกอร์ดอนครับร่วมกับ DJ ออกัสตินครับทั้ง 2 คนนี้เนี่ยนะครับนำทัพ Houston Rockets กดไปถึง 44 แต้มในช่วง quarter ที่ 4 แล้วก็กดให้ทาง Atlanta Hawks เนี่ยมีเพียง 25 แต้มเท่านั้นนะครับก็เลยพลิกกลับมาเอาชนะเฉยเลยครับชัยชนะเมื่อวานนะครับยัดเยียดความปราชัยในบ้านของ Atlanta Hawks เป็นเกมที่ 5 ติดต่อกันแล้วนะครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในช่วง 10 เกมหลังสุดเนี่ย Houston Rockets ชนะไปถึง 8 นะครับอย่าลืมนะครับว่าทีมทีมนี้เนี่ยในช่วงฤดูกาลนี้เองแพ้ถึง 15 เกมติด แต่ตอนนี้ช่วง 10 เกมหลังสุดชนะไปถึง 8 น่าประทับใจมากๆนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับชัยชนะเมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นชัยชนะเกมที่
อือฮึ
2 เท่านั้นนะครับในฐานะทีมเยือนของฤดูกาลนี้ Atlanta Hawks พลาดแล้วล่ะครับโอ้โหเกมแบบนี้ไม่ควรจะแพ้เลยเพื่อนๆลองดูผลงานของเอริกกอร์ดอนนิดนึงนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยเขายิง
ค่ะ
3 คะแนนถึง 14.8% นะครับถือเป็นอันดับ 7 ของลีกในฤดูกาลตอนนี้แม่นเหลือเกิน พอเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยอยากจะบอก LA Lakers ครับถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้บัดดี้ฮิลจริงๆเนี่ยสนใจเอริกกอร์ดอนไหมครับนี่ก็แม่นมากๆนะครับ
นั่นน่ะสิคะ แอดมินเอเนี่ยประทับใจ Houston Rockets ในเกมเมื่อวานตูนขอประทับใจ Memphis Grizzlies บ้างค่ะ พวกเขาเนี่ยไม่มีจามอแรนเป็นเกมที่ 9 ติดต่อกันแล้วนะคะ เนื่องจากบาดเจ็บที่เข่าค่ะ แต่การเล่นเนี่ยทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับเนี่ยยังคงยอดเยี่ยมเลยนะคะนำโดยดิลอนบรูคแล้วก็เจเรนแจ็กสันจูเนียร์ถึงแม้เดสมอนด์เบนจะไม่ร้อนแรงก็ตามแต่ทุกคนในทีมเนี่ยก็สามารถก้าวขึ้นมาเสริมได้ Sixers เนี่ยไม่มีโจเอลเอมบีค่ะ เนื่องจากมีอาการเจ็บที่บริเวณสะโพกขวาทางทีมเลยให้พักไปก่อน Memphis Grizzlies สามารถขึ้นนำในช่วงท้าย quarter แรกนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็นำม้วนเดียวจบเลยค่ะ บางช่วงนำห่างอยู่กว่า 36 แต้มเลยนะคะทำให้พวกเขาเนี่ยเพิ่มสถิติการชนะค่ะ ในยามที่ไม่มีจามอแรนเนี่ยเป็นชนะ 8 แพ้แค่ 1 เท่านั้น ยังคงรักษาอันดับ 4 ของฝั่งตะวันตกได้อย่างยอดเยี่ยมประทับใจไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
พูดถึงทีมที่ประทับใจแล้วเราไปดูทีมที่น่าเป็นห่วงอยู่ณขณะนี้ครับนั่นคือ Washington Wizards เมื่อวานนี้เนี่ยเดินทางไปเยือน Denver Nuggets นะครับแล้วก็เจอ Denver Nuggets ที่ได้ผลงานอันยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับของนิโคลาโยคิชเมื่อวานจัดไป 28 แต้ม 19 rebound กับ 9 แอสซิสต์เกือบจะเป็น triple double นะครับถ้าเกิดไม่โดนไล่ออกไปซะก่อนในช่วง quarter ที่ 3 อย่างดีที่ Denver Nuggets เนี่ยนำห่างไว้เยอะตุนไว้เยอะครับบางช่วงเนี่ยนำถึง 33 แต้มแต่หลังจากที่นิโคลาโยคิชโดนไล่ออกไปเนี่ยนะครับทางทีม Washington Wizards เนี่ยก็พยายามไล่อย่างเต็มที่เลยนะครับไล่มาเหลือ 7 แต้มเท่านั้นเองก่อนจะมาโดนแอรอนกอร์ดอนนะครับยัดห่วงทำแต้มในช่วงท้ายเกมครับก็เลยทำให้ Washington Wizards เนี่ยแพ้ไปสำหรับ Washington Wizards ในช่วงฤดูกาลนี้นะพวกเขาเปิดตัวฤดูกาลได้เป็นอย่างดีเลยครับชนะ 10 แพ้แค่ 3 แต่ช่วง 15 เกมหลังสุดที่ผ่านมานี้เนี่ยถือว่าผลงานไม่ดีเลยครับพวกเขาชนะแค่ 5 แพ้ไปถึง 10 อย่างที่เคยบอกนะครับว่า Bradley Beal เนี่ยจะต้องเร่งผลงานมากกว่านี้ครับหลายต่อหลายคนครับพอพูดถึง Washington Wizards เนี่ยก็ถามเข้ามาเยอะมากๆนะครับว่า Rui Hachimura เนี่ยหายไปไหนต้องบอกก่อนนะครับว่าเขาเนี่ยลาทีมไปจากเหตุผลส่วนตัวนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการเปิดเผยครับว่าการลาครั้งนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรแต่ตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเขากำลังทำการฟิตซ้อมอยู่ครับเรียกความฟิตกลับมาและตามข่าวแว่วๆมานะครับว่าไม่ช่วงปลายเดือนนี้หรือว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้เนี่ยเราจะได้เห็น
ค่ะ
Rui Hachimura กลับมาลงสนามทำการแข่งขันช่วย Washington Wizards ค่อนข้างแน่ครับดังนั้นแฟนๆของชาวญี่ปุ่นคนนี้เนี่ยรออีกนิดนึงนะครับ
ในส่วนของ LA Clippers ค่ะเมื่อวานเนี่ยพวกเขายังคงไม่มีพอลจอร์จนะคะแล้วก็ Phoenix Suns ไม่มีเดวิดบุ๊กเกอร์แล้วก็ดิอังเดรเอตันในการ rematch นัดชิงสายล่าสุด เปิดเกมมาค่ะเป็น LA Clippers นะคะที่มีผลงานที่ร้อนแรงค่ะ พวกเขาได้มาคัสมอริสจัดไป 24 แต้ม 11 rebound ร่วมกับตัวหลักคนอื่นในทีมอย่างเรจจี้แจ็กสันลุคเคนนาร์ดแล้วก็เทอร์เรนซ์แมนในขณะที่ Phoenix Suns ค่ะการยิงของพวกเขาเนี่ยไม่ดีเลยนะคะ ทั้ง 2 แล้วก็ 3 คะแนนสู้ไม่ได้เลยค่ะ เป็นฝ่ายตามแทบจะตลอดทั้งเกม และก็ถือเป็นเกมแรกนะคะของมาคัสมอริสในยูนิฟอร์มของ LA Clippers ที่สามารถทำ double double ได้ตั้งแต่มาร่วมทีมในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 และการพ่ายแพ้ของ Phoenix Suns ในเกมเมื่อวานค่ะทำให้ตอนนี้ Golden State Warriors เนี่ยแซงมาเป็นอันดับหนึ่งของฝั่งตะวันตกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ปิดท้ายกับการโพสต์ IG Story ส่วนตัวนะครับของ Kyrie Irving เป็นภาพที่เขากำลังจะสวมใส่รองเท้า Kyrie 8 ของเขาเนี่ยแหละครับ มันก็เลยทำให้แฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยคิดได้ 2 มุม มุมแรกก็คือตามกระแสข่าวนะครับที่บอกว่าเควินดูแรนต์เนี่ยมีการพูดคุยกับ Kyrie Irving มากขึ้นครับ และแนวโน้มเนี่ยเราน่าจะได้เห็นนะครับ Kyrie Irving กลับมาลงสนามทำการแข่งขันในฤดูกาลนี้ แต่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนนะครับว่าเขาจะกลับมาลงสนามทำการแข่งขันเมื่อไหร่ เราต้องมาติดตามชมกันต่อในจุดนี้ และอีกมุมหนึ่งนะครับที่แฟนๆอย่างพวกเราคิดได้นั่นคือนี่อาจจะเป็นแค่การโปรโมทรองเท้าส่วนตัวหรือเปล่ากำลังใส่รองเท้าโชว์ภาพรองเท้าให้เห็นแบบนี้ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ตัวของ Kyrie Irving เนี่ยเขาสื่อให้แฟนบาสอย่างพวกเราครับคิดเอง ส่วนจะออกมาเป็นมุมไหนเนี่ยเราต้องมาติดตามชมกันต่อครับ
นั่นน่ะสิคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ยินดีห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ กับการสร้างประวัติศาสตร์ยิง 3 คะแนนของ Stephen Curry 6:23 กับ 23 Mania ค่ะ ห้ามพลาดมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ subscribe ต้องรีบเลยค่ะ เดี๋ยวจะพลาดนะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือจีเด้ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ